ค่ะนี่จะเป็น Station 4 Axis Motion Control นะคะ ส่วนอุปกรณ์ของเครื่องนี้ก็จะมีเบรกเกอร์ย่อยค่ะ จะเป็นอุปกรณ์ป้องกันในวงจรไฟฟ้า ป้องกันกระแสเกิน ป้องกันกระแสลัดวงจร แล้วก็ใช้เป็นสวิตช์เปิดปิดของวงจรไฟฟ้าค่ะ ต่อมาก็จะเป็น fuse box ป้องกันกระแสเกิน หลอดฟิวส์ละลายเมื่อมีกระแสเกิน เพื่อป้องกันไม่ให้กระแสไหลต่อค่ะ ก็ต่อมาจะเป็น Switching Power Supply จะแปลงแรงดันไฟฟ้าจากกระแสสลับเนี่ยจากไฟบ้านอ่ะให้เป็นแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงที่ใช้ในวงจรการควบคุมต่างๆค่ะ ส่วนรีเลย์นะคะจะเป็นสวิตช์ควบคุมไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ จะใช้ไฟเลี้ยงจากวงจรควบคุมเพื่อเปิดปิดวงจรโหลดที่แยกออกไปค่ะ แล้วก็คอยล์ของรีเลย์เนี่ยจะได้รับแรงดันไฟตามกำหนด แม่เหล็กไฟฟ้าภายในจะดึงหน้าสัมผัสให้เปลี่ยนสถานะจาก NO เป็น NC ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น proximity sensor เซนเซอร์จะสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่ปลายหัวตรวจจับ เมื่อมีวัตถุโลหะเข้าใกล้เนี่ยจะตรวจจับแล้วก็สนามแม่เหล็กจะเปลี่ยนแปลงค่ะ จะตรวจจับวัตถุโลหะเนี่ยโดยไม่สัมผัส แล้วก็วงจรภายในจะส่งสัญญาณ output ออกไปเพื่อสั่งอุปกรณ์อื่นค่ะ ต่อมาก็จะเป็น servo motor servo motor เนี่ยอ๋อ servo drive จะส่งกระแสไฟฟ้าควบคุมไปยัง servo motor ที่ติดอยู่ท้ายมอเตอร์จะส่งสัญญาณกลับไปยัง drive เพื่อบอกตำแหน่งจริง ระบบควบคุมจะเปรียบเทียบตำแหน่งสั่งกับตำแหน่งจริง servo drive จะปรับแรงดันและก็กระแสให้มอเตอร์หมุนไปยังตำแหน่งที่ถูกต้องค่ะ ส่วน servo drive จะเป็นสมองควบคุมของ servo motor โดยจะมีแรงดันไฟเลี้ยง ก็ต้องใช้แหล่งจ่ายไฟ DC ที่มีคุณภาพดีแล้วก็มีกำลังเพียงพอค่ะ ส่วน servo drive ตัวนี้จะรับคำ
ต่อไปเลยต่อไปเลย สู้ได้ไหม
Servo drive เนี่ยจะรับคำสั่งจาก PLC ก็ควบคุมการหมุนของ Servo Motor ให้ทำงานตามสั่งอย่างแม่นยำค่ะ ก็เป็นตัวควบคุมมอเตอร์ Servo ค่ะ ต่อมาเป็นมอเตอร์ stepper จะเป็นมอเตอร์ที่สามารถหมุนเป็นจังหวะทีละ step ค่ะ แล้วก็จะส่งสัญญาณเอาเนี่ยไปยังอุปกรณ์ EtherCAT ในตัวถัดไปค่ะ ส่วน PLC จะเป็นสมองของระบบอัตโนมัติ จะรับสัญญาณ Input แล้วก็ประมวลผลตามโปรแกรมที่ผู้ควบคุมเขียนค่ะ แล้วก็ส่งสัญญาณ Output ออก ต่อมาจะเป็นแผงควบคุม จะเป็น touch screen ค่ะ ใช้แสดงข้อมูลสถานะของเครื่อง แล้วก็ปุ่ม Start เนี่ย จะเริ่มการทำงานของระบบหรือโปรแกรมค่ะ ปุ่ม Stop จะหยุดการทำงานชั่วคราว ก็ปุ่ม Reset จะ Reset ค่าผิดพลาด แล้วก็เริ่มระบบใหม่ ส่วนปุ่ม e-stop เนี่ยจะเป็นปุ่มหยุดฉุกเฉิน แล้วก็ใช้ตัดการทำงานของเครื่องทั้งหมดค่ะ ต่อมาก็จะเป็นราง Terminal Block จะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้เชื่อมต่อสายไฟระหว่าง 2 จุดให้แน่นหนาแล้วก็เป็นระเบียบค่ะ ส่วนประกอบหลักก็จะมีช่องเสียบสายไฟแถบโลหะภายในค่ะ เช่นแถบสีเขียวสีเหลืองค่ะ Limit Switch จะใช้ตรวจจับตำแหน่งหรือจำกัดระยะการเคลื่อนที่ค่ะ ก็จะทำงานเมื่อมีวัตถุมาชนหรือกดที่ก้านโยกคันโยกค่ะ ซึ่งจะมี 3 ขาจะมี COM Normally Open แล้วก็ Normally Close ค่ะ Servo Drive ตัวที่ 1 ช่อง in เนี่ยจะเข้า Servo Drive ตัวที่ 2 ของช่อง out แล้วก็ Servo Drive ตัวที่ 2 เนี่ยจะออกช่อง in ไปเข้า Stepper ตัวที่ 1 ของช่อง out ก็ Servo Drive Stepper ตัวที่ 1 เนี่ยช่อง in เข้า Servo Drive Stepper ตัวที่ 2 ของช่อง out แล้วก็ออก Servo Drive Stepper ตัวที่ 2 ช่อง in เข้า LAN C ของ PLC ค่ะ แล้วก็ออกจาก LAN B ของ PLC เนี่ยไปแสดงผลที่หน้าจอ ก็ออกจาก Servo Drive Stepper ทั้งสองที่ ground ก็ VDC เข้า Proximity Sensor ค่ะ ไฟ 220 โวลต์ ก็ line neutral เนี่ยเข้าเบรกเกอร์หลัก ออกจากเบรกเกอร์หลักเข้าฟิวส์ออกจากฟิวส์ line เข้าเบรกเกอร์ย่อย ทั้งสองตัวก็ออกจากฟิวส์ in เข้าเบรกเกอร์ย่อยทั้งสองตัว ก็เบรกเกอร์ย่อยตัวที่ 1 ไลน์เนี่ยจะเป็น Terminal Block ช่อง L เพื่อจ่ายไฟ 200 โวลต์ แล้วก็เบรกเกอร์ย่อยตัวที่ 1 เบรกเกอร์ย่อยตัวที่ 2 ก็เบรกเกอร์ย่อยตัวที่ 2 เนี่ยเข้า Servo Drive ตัวที่ 2 ช่องของ New แล้วก็จ่าย line neutral เข้า Power Supply เพื่อแปลงไฟบวก 24 แล้วก็ลบ 24 แล้วก็เอาไฟบวก 24 ลบ 24 เข้า Terminal Block แล้วก็รอใช้งานค่ะ ต่อมาเอาไฟบวก 24 เนี่ยเข้า Servo Drive ตัวที่ 1 แล้วก็ตัวที่ 2 ก็เอาบวก 24 แล้วก็ลบ 24 เนี่ยเข้า Servo Drive Stepper ตัวที่ 2 แล้วก็เอาไฟบวก 24 ลบ 24 แล้วก็ ground เนี่ยเข้า PLC ก็เอาไฟบวก 24 เข้า in ของ PLC ก็เอาบวก 24 เข้า out ของ PLC ค่ะ ก็ไฟ 220 โวลต์เนี่ยเข้ารีเลย์ที่ขา 12 ของทั้ง 2 ตัว ก็ไฟบวก 24 เข้ารีเลย์ที่ขา 14 ของทั้ง 2 ตัวเลยค่ะ ไฟ 24 เนี่ยจะเข้า start เข้า stop แล้วก็เข้า reset แล้วก็เข้า e stop ค่ะ ก็ต่อมาก็จะ in 220 เนี่ยเข้า on power supply ก็เข้า LAN start แล้วก็ e stop ค่ะ ต่อมาก็จะเป็น In 220 เข้า Start Stop Reset ค่ะ ใน X1 ก็ขา 23 ของ Stop เนี่ย เข้า 100 ของ In PLC ที่ 40 ก็ขา 23 ของ Reset เข้า 101 ของ In PLC ที่ A1 ก็ Relay On 1 เข้า Stop แล้วก็ Relay ตัวที่ 2 เนี่ยขา 8 เข้า Reset ค่ะ